สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันเทพชนเด่น10หน่วยล่างนะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ใช้ดุลพินิจของท่านตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าตัวไหนดีหรือไม่ดีนะคะ อันพี่ช้างก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะมาเริ่มแรกเลยนะคะดูไม้ไอเทปชนกันแบบนี้พี่ช้างทำไว้ลายสูตรมากเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่า EP ที่1นะคะสูตรที่1ก็แล้วกันนะคะ จะเป็นหลักแสนเลขหน้าคนหนึ่งนะคะ มาบวกกัน รู้สึกคลิปเบอร์มันเนี่ย7บวก2ก็เป็น9นะ9บวก3ก็12 12บวก5ก็เป็น17 7บวก7บวก2ก็เป็น9นะคะท่านผู้ชมเอา9มาวาง9 0แล้วก็บวก4แต้มนะคะก็เป็น4บวก2แต้มก็เป็น2อย่างนี้นะคะแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะ7บวกกัน3ครั้งก็เป็น21นะคะเป็นลงท้ายเลข1นะบวก5บวก5ก็ยังเป็น1บวก3ก็บวก2ก็เป็น3นะคะ3 4 5 6อย่างนี้นะคะตัวที่ชนกันนะตัวที่ชนกันก็คือ2ตัวนี้เราเอามาวางตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมาวางตรงนี้เข้าที่อย่างนี้นะคะงวดแรกนะคะมาดูงวดที่2กัน9บวก3เป็น12นะคะ12บวก4บวก4ก็เป็น8ใช่ไหมคะก็เป็น0นะบวก2ก็เป็น2นะคะท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าใช่แล้วนะก็2มาวางค่ะ2 3แล้วก็7อย่างนี้นะคะ7แล้วก็9อย่างนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นบวกกัน9บวกบวก1บวก1นะคะก็เป็น11นะ11บวก4บวก6ก็ยังเป็น11บวก2ก็เป็น3ค่ะท่านผู้ชมเอา3มาวาง3 4 5 6อย่างนี้นะคะอันนี้เขาจะมา10หน่วยเลยนะคะท่านผู้ชมชนกันกี่ตัวชนกันตัวเดียวนะก็เข้าที่แบบนี้นะคะ นี่ก็สดใหม่นะท่านผู้ชมพี่ช้างหามาได้ใหม่ๆนะคะ มาดูกันอีกนะ7บวก4ก็เป็น1นะ1บวก9บวก5นะคะก็เป็น15นะคะเอา5มาวางเอา5มาบวก2ก็เป็น7นะคะท่านผู้ชม บวกแบบนี้นะมาดูงวดที่นี่ไม่ใช่ด้านล่างนี้นะ7บวก3บวก3ก็6บวก6บวก7ก็แล้วกันก็เป็น13เนาะเอา3มาบวก5ก็เป็น8บวก1ก็เป็น9นะบวก2ก็เป็น21นะท่านผู้ชม เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4อย่างนี้นะคะ ก็ชนกันที่2ตัวนะ รู้สึกคลิปเบอร์ว่ะ เป็นแบบนี้นะคะ คลิปเทียบชนกันแบบนี้มีเยอะมากนะแต่ว่าเราก็กลัวจับคู่ไม่ถูกเราก็เอาเทียบชนเนี่ยเอามาจับคู่กันเองก็ได้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ55ก็เป็น0ค่ะ99ก็เป็น8บวก2ก็เป็น0นะคะท่านผู้ชมก็เอา0มาวาง0 1 0 1อันนี้บวกก็เป็น5นะคะ5แล้วก็เป็น7ค่ะ ส่วนอันนี้มาบวกกัน ก็เป็น9นะคะท่านผู้ชม9บวก9ก็เป็น18นะ8บวก2ก็เป็น0เช่นกันนะ0 1 2 3อย่างนี้นะคะชนกันที่2ตัวนะท่านผู้ชม ชนกันแบบนี้ ก็เข้าที่ อันนี้ก็เข้าบนก็แล้วกันนะคะ ถ้าชนกันแบบนี้เราก็เอาไปจับ หลักสิบหลักหน่วยไปเลยนะท่านผู้ชม มาดูงวดที่จะออกกันนี้นะ งวดที่จะออกนี้2บวก5ก็เป็น7 7บวก0บวก9ก็เป็น16บวก2ก็เป็น18ค่ะท่านผู้ชม เอา8มาวาง8 9 3 5อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาบวก2บวก1บวก1ก็เป็น4 4บวก9ก็เป็น13บวก7ก็เป็น0บวก2ก็เป็น2ค่ะท่านผู้ชม เอา2มาวาง2 3 4 5ชนกัน2ตัว ชนกัน2ตัวนะท่านผู้ชม ถ้าหาว่าเราอยากจะเอาไปวิ่งบนด้วยก็แล้วแต่นะเลขชนแบบนี้นะคะ โอ้ย อุ้ย งวดหน้านี้ก็มี2ตัวนี้นะคะ ว่าชอบก็เอานะคะ แต่ว่าเลข3นี้เขาก็ไปชนกับไอเด่นบนของเราอยู่นะคะท่านผู้ชมมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาพบกันอะไรนะ EP ที่2กันนะคะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาพบกันสูตรนี้กันนะคะ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ